สวัสดีค่ะ sand รองอันดับ 2 Misstiffany Universe ประจำปี 2015 นะคะ วันนี้ก็มาเยือน Phoenix at Siam One อีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้มาเปลี่ยนสีผมกับช่างโมนะคะ ก็เราติดตามกันว่าจาก before นะคะ after จะเป็นยังไงกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับสีผมใหม่นะคะทำโดยพี่โมนะคะ ก็วันนี้ชอบมากเพราะว่าจากตอนแรกที่ทองมากก็ได้สีที่ drop ลงมานะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากทำสีตรงตามที่เราชอบ แล้วก็รักษาสุขภาพเส้นผมด้วยเนี่ย ก็มาใช้บริการได้ที่ Phoenix at One ได้เลยค่ะ